ทากิเนสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา
สวัสดีจ้ะพี่น้องว่าจะหูทุกคนมาของสวรรค์นะจ๊ะเด้อ มื้อนี้มารดน้ำพระต้นจ้ะซึกจ้ะ
นุภาเวนะสัพพสังฆา เวนะโพธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสัพพธัมมากันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะจนะสาวกานุภาเวนะสัพเพเต
ว่า เอามาทางนี้ก่อนมันมืด มืดพร้อมแต่ ยายไปเด้อ สบายดีพี่น้องว่าจะหูทุกคนมาของสวรรค์นะจ๊ะเด้อมื้อนี้อัน
โรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัต
พระต้นซึกจ้ะ รดน้ำพระต้น
ตะโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพตาโตกโรคมยาเวราโสกาสัตยุปตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยสิติตนังลาภังโสติภา
รดน้ำพระต้นจ้ะทำวิธีรดน้ำพระต้น
พลังสิริอายุตวันโนตะโกกังโหติจยสวา
โอ้ยตานี่แหละตาว่าจะมาเรียนมา
สาจะอายุจะเทวสิติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
ตาไปตอนไหน ไปเข้าไปเรื่อย
เวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
มาทำ ทำไม่ได้
ไปเถอะเขาไปเถอะ นางมานี่นาง
เอาไปเรื่อยๆเอออยากเห็น
นางมาจับกล้องให้ได้
มามา
ไหนไม่เชิญเชนมาเนี่ย โอ้เชน อุปถากอันนี้
อุปถากประจำวัด เช่น นี่น้องเช่น
แน่นอน ตามมาเด้อ
ไปถ่ายข้างหน้าดิ ถ่ายข้างหลัง โอ้ยหัวใหญ่เกินเลยเนี่ย
<laughs> เครื่องหัวเตา
ไม่ใช่หัว
พระคุณเนี่ย
หัวคนหัวอื่น
ช่วย อันนี้ก็ช่วยค่ะ
นั่งตรงนี้แหละนั่งตรงนี้ที่ได้ครับเพื่อน เอายกอันนี้ขึ้นไป อ่าเดี๋ยวสำหรับมาตรงนี้
สวัสดีค่ะ รับสายรับ
มาแอ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ขอเชิญทุกท่าน กล่าวคำถวายจตุปัจจัยและภัตตาหาร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาภูกวโหติโลกนาถังอภิปูชยีติ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ ติจีวรานิจตุปัจจยานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิจตุปัจจยานิติจีวรานิภัตตานิปฏิคันหันตุอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะสุทินังวัตเมธานังอาสวกายวหังนิพพานังโหตุ
ไปเถอะนี่ดิไปเถอะ ไปทางผมมองไปไปเถอะโอ้หนึ่งมีคนมาแล้ว นี่ก็ไปเท่านี้ก็ไปเด้อเนี่ยพระต้นไปเป็นพระต้นนี่เด้อ น้องกล่องได้ ของกล่องดาว ไม่ได้เข้าใหม่ทั้งนั้นเลย
ไม่สบายอ่ะ
เออเหมือนคนง่วง ที่เยิ้ม
แม่ยายอะไรนี่นะ
น่ากินเนาะ
ทอดนี่ยังน่ากินอยู่บ่
หมูหมู
อันนั้นก็หมูอันนี้ก็หมูหมูกับไก่อันทอดหมูก็ทอดไก่อันนั้นหมู
อันนี้หมูนี่ไก่
อันนั้นก็คนด้วยนะคนสวยน่ะ
คนสวยเนาะ
อืมคนสวยอันนี้คนสวยคือกัน อันนี้แม่ของคนสวยเลยเนาะ
นี่นี่คนเทหนังอยู่นี่
อันนี้คนเท่อยู่นี่โอ้ยนั่งกินอะไรนั่นน่ะ
คนเทอยู่นี่ โชว์โชว์โชว์พ่อ
โซดงวะโซดงวะนี่
โชว์โชว์ลุง
มันกินดูแต่น้ำแล้วมาใครดิ
อ้าว ทำไมแม่สกัดให้เรา
เสียบอร่อยลาบ โทรมา
อันนี้ก็คนสวยอันนี้ก็คนสวย
สกัด เคี่ยวกินเมื่อทัน
ช่าง สมค่ะสมสม ถ่ายทั่วถึงก่อน
ที่ล้มก่อนเนี่ย
ถ่ายทั่วถึงก่อนนะ อันไหนเด้อพี่น้องเอ้ย นางเอกประจำช่องสิไปเรียนหน่อยเด้อนี่เด้อ ลุงป้าก็ขอเงินเด้อไปช่วยอุดหนุน <laughs> ลูกหลานนะ จะได้ไปเรียนหน่อยเด้อนี่ อันนี้คนสิขางูอันนี้ <laughs> คนสิขางูเมื่อคืนนี่ ลูกสาวข่อยกินใหญ่ๆ
ยังได้อยู่บ่ได้ได้
น้องเอิญสอบติดเลยเด้อ เอฟ ซี ท่านไหนอยากส่งน้องเรียนส่งได้เลยจ้ะ ส่งมาเลยคอมเมนต์หมายเลขบัญชีแล้วสิคอมเมนต์ไปให้ เอามันนัวแต่นี่นางนั่นน่ะจนมันมีน่ะ อยู่บ้านแห้งด้วยนั่นน่ะ
จัตตารโอธรรม
แล้วเลยบอกว่าถ้ามันดีเดี๋ยวติดไปก่อนว่ะ
วัฏันติอายุวันโนสุขัง
อืมสัญญาปีนึง
ภา ลังชยสิทธิพลังลาบังโสเตภาคยัง
เองต้องติด ไม่ถึงก็ยกเลิกไม่ได้
พลังสิริอายุจวันโนจะ
ที โอ ทีทีโอทีของมันเลย
จากคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ
โภคังวุเท จะยสวาสตวัต
เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาของเนาะ
ยราโยจะเทปสิเต
บัตร
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
ภวันตุเต ภวตุสัพพมัง